คุณขาคุณทราบไหมคะว่าโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะถ้ามันเป็นแล้วนะคะผู้หญิงผู้ชายวัยข้ามเพศกระเทยทุกอย่างทอมเทิมทุกคนต้องเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบถ้าคุณไม่ดูแลรักษาตัวเองนะคะ
กบฉี่ไม่ออกใช่กบฉี่ไม่ออกค่ะแล้วก็มีอาการปวดท้องฉี่ออกมาเนี่ยรู้สึกแสบขัดแล้วบางครั้งเนี่ยกบคิดว่ามันฉี่ออกมาไม่เหมือนคนอื่นนะคะมันไม่ปกติกบก็เลยไปหาคุณหมอถามคุณหมอว่าอาการของกบเนี่ยเป็นอะไรคุณหมอก็บอกว่าเป็นกรวยไตอักเสบนะเขาก็ให้กินยาให้คำแนะนำแต่พอกบทำแล้วกินยาอย่างที่เขาสั่งแล้วใช้เวลากินยาที่คุณหมอให้ก็นานค่ะแต่ว่ามันก็ยังไม่ดีขึ้นค่ะผลกระทบที่กบเจอนะคะกับอาการพวกนี้ที่กบเป็นเวลาที่กบต้องเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยกบนัดลูกค้าเวลานี้แต่กบไปถึงเลทเพราะว่ากบเสียเวลาการแวะเข้าห้องน้ำกลางทางบ่อยมาก
แรกเริ่มเลยอาการของแพรก็คือเข้าห้องน้ำนาน เพราะว่าฉี่ไม่ออกเนี่ยค่ะฉี่กระปิบกระปอยเนี่ยค่ะรู้สึกได้เลยว่าตัวเองเนี่ยฉี่แบบว่าติดขัดนะคะฉี่ไม่สุดนั่นเอง เป็นความทุกข์มากๆเลยตอนนั้นต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยนั่งเครียดอยู่หลายวันเลย
แต่มีสิ่งเดียวที่ช่วยได้คือฟาเลนเซียช่วยคุณได้ทำให้คุณพลิกชีวิตกลับมามีความสุขเหมือนชีวิตที่เรารู้สึกว่านี่หรือชีวิตไม่ใช่วันวันหนึ่งนั่งเศร้าแล้วก็ถามตัวเองว่าฉันไม่อยากให้มันเช้าเลยเพราะว่าเช้าต่อไปแล้วเราจะดิ้นรนต่อไปยังไงแต่ตอนนี้ก็อยากให้รีบเช้าไวๆเพื่อที่จะไปมีความสุขไปทำมาหากินต่อสู้กับชีวิตที่มันแบบลำบากยากแค้นในเศรษฐกิจแบบนี้
จากที่กินไปแล้วก็รู้สึกว่า happy ค่ะมีความสุขมากๆไม่ต้องคอยแวะเข้าห้องน้ำจากเมื่อก่อนนะคะที่เราลุกเข้าห้องน้ำบ่อยๆทั้งคืนเนี่ยแฟนขอแยกห้องนอนค่ะทุกวันนี้แฟนกลับมานอนห้องเดียวกันแล้วค่ะเพราะว่าเรานอนได้สบายไม่ต้องกังวลไม่ต้องลุกทั้งคืนเลยค่ะกบแนะนำเลยนะคะใครที่มีอาการเหล่านี้ แนะนำเลยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้นะคะดีดีจริงๆค่ะ
จนเพื่อนโต๊ะข้างๆนะคะแนะนำตัวนี้เลยฟาลิเซีย X ตัวนี้นั่นเองค่ะ เพราะว่าตัวนี้ทานแล้วรู้สึกดีขึ้นนะคะแล้วก็หลังจากที่เราต้องเข้าห้องน้ำนานๆนะคะต้องนั่งเบ่งฉี่ฉี่ออกไม่สุดเนี่ยอาการเหล่านี้หายเป็นปริบทิ้งเลยค่ะ คือมันดีมากๆนะคะผลลัพธ์ที่ได้เลยก็คือประทับใจมากๆเนี่ยค่ะและแพรได้ทาน 1-2 วันเองนะคะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคือมันเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนพอเข้าห้องน้ำปุ๊บก็คือแบบฉี่มันออกเลยค่ะแบบไม่ต้องนั่งเบ่งอีกต่อไปแล้วนะคะและแพรก็อยากจะแนะนำต่อให้ทุกคนนะคะที่เจอปัญหาเหมือนแพรไม่ต้องเขินอายเลยนะคะแนะนำฟาลิเซีย X เลยตอนนี้นะคะร่างกายก็รู้สึกได้เลยว่าดีขึ้นแล้วก็มีความสุขในการทำงานมากยิ่งขึ้นไม่ต้องเข้าห้องน้ำนานอีกต่อไปแล้วนะคะจะไปไหนก็แบบ คือมันรู้สึกดีมากนะคะในการที่เราต้องแบบเข้าไปฉี่แล้วก็ออกมาเลยนะคะ
ฟาเลเซียช่วยคุณได้ในทางเลือกที่คุณต้องเลือกนะคะเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบกรวยไตอักเสบแล้วก็ปัสสาวะกระเลียกระลากกระปิดกระปอยรับรองนะคะเพียงแต่คุณทานไปแป๊บเดียวนะคะชีวิตคุณจะพลิกทันทีเลยค่ะจะพลิกแบบไหนคุณต้องสนใจตัวคุณแล้วนะคะ